โบเคยสงสัย ทำไมแม่ถึงเก็บภาพบนผนังนี้ไว้ แต่เมื่อมองดีๆ ภาพความทรงจำต่างๆ มันค่อยๆย้อนกลับมา ความสุขมากมาย เทียบได้กับเม็ดทรายที่อยู่บนพื้น โบยังสัมผัสได้ถึงกระทั่งวันนี้ วันนี้โบเลยอยากพาแม่และน้องมะลิ กลับไปมีความสุขด้วยกันเหมือนวันนั้นอีกครั้ง โบเชื่อว่าความสุขในวันนี้ จะถูกเติมเต็มมากขึ้น และจะเป็นความทรงจำของเรา นานเท่านาน สิงหาพาแม่เที่ยวกันนะคะ